ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมกมลศักดิ์ลีวามอสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นราธิวาสพรรคประชาชาติพร้อมด้วยท่านสุกาโนมัทา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดยะลาในฐานะเลขาธิการพรรค และเพื่อนสมาชิก จากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทั้งปัตตานียะลา นะครับ นอกจากพรรคประชาชาติมีความเป็นห่วงเป็นใยกับพี่น้องปาเลสไตน์อย่างที่ท่านศาสตราจารย์ดรวรวิทย์บารูได้ แถลง การของพรรคประชาชาติ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปาเลสไตน์แล้วนี่นะครับ ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ทางพรรคประชาชาติ เรามีความเป็นห่วงเป็นใยเนื่องจากว่าในเรื่องของ ข้อพิพาทที่ดินเขากระโดง เนื่องจากเรื่องนี้ทางพรรคประชาชาติเราได้ติดตามตั้งแต่สมัยที่แล้ว ที่มีการ อภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยพรรคประชาชาติกับที่ดินเขากระโดง แล้วก็ได้มีการติดตามมาโดยตลอด เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าสุดท้าย จะเดินไปในทิศทางไหนกับรัฐบาลชุดใหม่ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าหลังจากที่เราได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ได้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย คนใหม่ นะครับโดยนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทั้งสองตำแหน่งและได้รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมท่านใหม่ เราได้ติดตามว่าทิศทางของที่ดินเขากระโดงซึ่งทั้งสองกระทรวงเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ โดยกระทรวงมหาดไทยดูแลกรมที่ดิน และการรถไฟแห่งประเทศไทย ดูแลโดยกระทรวงคมนาคม ว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลชุดใหม่จะเดินไปในทิศทางไหนกับ ที่ดินเขากระโดงทั้งหมด ห้าพัน กว่าไร่ ปรากฏว่าหลังจากที่ได้มีการแถลงนโยบายข่าวก็เริ่มมีมาโดยตลอดนะครับว่า สุดท้ายแล้วตามที่เป็นข่าว การรถไฟแห่งประเทศไทย ยืนยันที่จะมีการฟ้องร้อง ผู้บุกรุกนะครับในที่ดินเป็นรายๆไป แล้วก็ทางอธิบดีกรมที่ดิน บอกว่า จะรอปฏิบัติตามคำพิพากษา เมื่อปรากฏเป็นข่าวอย่างนี้นะครับ ทางพรรคประชาชาติเราเห็นว่า ทิศทางของที่ดินเขากระโดงจะต้องยืดเยื้อต่อไปโดยไม่มีระยะเวลาสิ้นสุด แทนที่ ทั้งสองหน่วยงานจะยึดหลักตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลาง ในคดีหมายเลขดำที่ สองสี่เก้าสี่ทับหกสี่ และคดีหมายเลขแดงที่ ห้าแปดสองทับหกหก เป็นหลักในการดำเนินการเพิกถอนโดยอธิบดีกรมที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา หกสิบเอ็ด แต่กลับให้การรถไฟดำเนินการฟ้องร้องเป็นรายๆเราเห็นว่าการดำเนินการลักษณะอย่างนี้ อาจจะเป็นเรื่องของการประวิงเวลา นะครับ หรือเป็นการสมรู้ร่วมกันระหว่างการรถไฟกับกรมที่ดินหรือไม่นี่เป็นคำถาม เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้ายึดหลักตามคำพิพากษาคดีหมายเลขแดงที่ ห้าแปดสอง สองห้าหกหก ของศาลปกครองกลางแล้วนี่นะครับ ข้อเท็จจริงในนั้นศาลครับมีคำพิพากษาชัดแจ้ง ถึงข้อเท็จจริงว่าที่ดินทั้งหมดเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยคำพิพากษาบางส่วนบางตอน ตามที่ปรากฏเป็นข่าวไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด หรือหน้าที่ สามสิบเอ็ด บอกว่า คำพิพากษา ที่มีการฟ้องร้องดำเนินคดีก่อนหน้านี้ในศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์ภาคสาม ถึงแม้จะไม่ผูกพันเฉพาะคู่ความแต่กรณีอย่างนี้การรถไฟสามารถใช้ยันได้ นะครับและ กรมที่ดินโดยอธิบดี สามารถที่จะนำข้อเท็จจริงที่รับฟังได้ตามที่ศาลปกครองกลางได้มีคำวินิจฉัยเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินได้เลยโดยไม่ต้องรอให้การรถไฟ ดำเนินการฟ้องร้องเป็นรายๆไป นะครับ ท้ายที่สุดนะครับเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏอย่างนี้แล้วนี่นะครับทางพรรคประชาชาติเราเห็นว่า คดีนี้ อาจจะเป็นการสมสมรู้ร่วมคิดเพื่อประวิงเวลาหรือไม่ นะครับและอาจจะเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ถือว่าเป็นการดำเนินการที่ขัดต่อเจตนารมณ์ของคำพิพากษา และเป็นการละเมิดหลักนิติธรรม ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตราสาม ที่ว่าที่บัญญัติไว้ว่า รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายหลักนิติธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม ดังนั้น พรรคประชาชาติกล่าวโดยสรุปจึงขอเรียกร้องให้ทางอธิบดีกรมที่ดินทบทวน และก็ไม่ต้องรอให้การรถไฟฟ้องหรือมีคำพิพากษา เสร็จเด็ดขาดเพราะไม่รู้จะใช้เวลา สี่ถึงห้า ปีหรืออาจจะถึง สิบ ปีก็เป็นได้ท่านสามารถดำเนินการโดยนำข้อเท็จจริงคำพิพากษาและการรังวัดที่ดินที่การรถไฟได้ดำเนินการรังวัดเสร็จแล้ว ตั้งคณะกรรมการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ได้เลยตามมาตรกฎหมายที่ดินมาตรา หกสิบเอ็ด ขอขอบคุณครับ